ไปไข่ทุกทีหลังเสร็จแล้วหลังหลังเงียบก็จับหลังไงไปุกทีนะก็ดับหลัง

คุณใหญ่โรคสูงนิจิกรครับอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับจุดเทียมพีม่ตัดส <นะ S 2> ีนะฮะเนีคนค่ยเทเเทียมมงคลหน้่ยจะพูดกับ ได้ผนก้อนเลยไหมก้อนๆเลย